ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดหัวใจโพสหนะ้า i อของเรากันนะคะและสําหรับใครนะคะที่กําลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนําเป็นเว็บไซต์ KM Social เลยค่ะและขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลยและเมื่อเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยและเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะแลวมาเข้ามาแล้วนะคะเพืเ่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะแลวเพืเ่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยและหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากกรอกข้อมอูลให้วุ่นวายก็สามารถเลาอกอินดีกูเกิลกันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะเราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกเลยกล็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ แล้วมเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเติมเงินขระบบกันเลยนะคะขั้นต่ําก็มาเยอะนะคะสะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลยแล้วก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะแล้วมาเข้ามาแล้วนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะก็จะมีให้เลือกถึง3าช่องทางกันเลยช่องทางที่1ก็จะเป็นสแกนเคอร์กโคโทกธนาคารนะคะช่องทางที่2ก็จะเป็นทูมันนีวอลเล็และช่องทางที่3ก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีค่ะเพื่อนๆก็สามารถอ่านคําแนะนํากันจากตรงนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ส่จำนวนเงินที่เราต้อง แล้วก็ไปที่เติมเงินกันตรงนี้ได้เลย และหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดหัวใจโพสต์ใน IG ของเรากันนะคะเราก็จะคลิกที่ IG กันเลยเนาะและที่สําคัญนะคะแอคเคาท์ที่เราจะทํานะคะก็ต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะคะไม่ไงั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหมดหมู่นะคะเขาก็จะมีหมวดหมูให้เราเลือกกันหลายหมดหมู่เลยนะคะหรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบริการเขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันตามนี้เลยนะคะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะเราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้า IG ของเรากันนะคะเพื่อนๆก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยส่วนจํานวนที่เราต้องการนะคะเราก็จะใส่เป็นจํานวน100้ละกันนะคะโดวยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะก็จะอยู่ที่6ชั่วโมง27นาทีจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่2บาทเสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยะคะ่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมีแถบสีเขียวนะคะขึ้นให้เราแบบนี้เลยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็กกันได้เลยนะคะต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะแล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราและตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะระบบก็กําลังรอดาเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้บริการสะสมคพาร์รอยแบตกันไปคุณก็จะปลดล็อกมินิซีรีส์หนังจีนนะคะดูได้ทุกเรื่องเลยฟรีไม่ต้องเสียงเงินเพิ่มนะคะแค่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลยเอาใจใส,ส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะแล้วก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ,ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลยและหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะเราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึงกันเลยแล้วก็จะมีค่าจ,จ่ายคันต่ำถึง่1ร้บาทกันอีกด้วยหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ KM Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่ ได้คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะและหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหานะคะก็ไปที่ติดต่อแอดมินกันตรงนี้ได้เลยเละมาเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะและในส่วนของเลขออเดอร์นะคะเราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อของเรากันนะคะเพื่อนเพื่อนก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็นําเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะมาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะก็เลยแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะหรือเพื่อนคนไหนนะคะจะแทรกไฟล์รูปภาพหรือแทรกไปสลิปนะคะเข้าไปที่แอดถักไฟกันตรงนี้ได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลยและหากว่าไม่เพื่อนคนไหนนะคะที่ต้องการแจ้งประหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะแลวเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็สแกนคิวอาร์โค้ดกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาล้วก็จะกลับไปที่หน้า i อของเรากันนะคะตอนนี้นะคะยอดหัวใจของเราก็มีอยู่แค่ R 19หัวใจเองนะคะเราก็จะขออนุญาตลีนาเนสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลั์กันนะคะว่ายอดหัวใจของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยังเอาล่ะค่ะตอนนี้นะคะยอดหัวใจของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้งคือตอนที่ยอดของเราขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะยอดหัวใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลยและในวันนี้นะคะหากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ